สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว แกนนำม็อบราษฎรตบปากสมศักดิ์ อย่าโทษม็อบนำเชื้อแพร่ในคุก จี้แก้ปัญหาในเรือนจำ เลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รับเรื่องจากแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย เรียกร้อง สิบ ข้อ แก้โควิดในคุก หลังแพร่ระบาดหนัก แจงสมศักดิ์ อย่าโทษม็อบ กล่าวหานำเชื้อไปปล่อยในเรือนจำบริเวณด้านหน้าอาคารกระทรวงยุติธรรม ว่าที่ร้อยตรี ธนกฤษจิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยนายวัลลภนาคบัว รองปลัดกระทรวงยุติธรรม และในฐานะโฆษกกระทรวงยุติธรรม รับเรื่องจากกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย นำโดยนายสมยศพฤกษาเกษมสุข นางสาววรรณวลี ธรรมสัตยา นางสาวณัฐธิดา มีวังปลา นายเอกชัย หงส์กังวาน เพื่อเรียกร้องให้กระทรวงยุติธรรม แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ในเรือนจำ นายสมยศกล่าวว่า สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้แถลงข่าวถึงสาเหตุการแพร่ระบาดเชื้อโควิดในเรือนจำ มาจากกลุ่มนักโทษทางการเมือง เจ็ด คน ไม่ให้ความร่วมมือตรวจโควิด เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม หกสี่ ในเวลายามวิกาลนั้น เป็นข้อมูลไม่ครบถ้วน เพราะทุกคนกลัวไม่ได้รับความปลอดภัย ส่วนกรณีที่กรมราชทัณฑ์เคยระบุว่านายภานุพงศ์จาดนอกหรือไม่ และนายอานนท์นำภาแกนนำกลุ่มราษฎรนั้น ติดเชื้อจากภายนอก ก่อนถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร กรมราชทัณฑ์ปฏิเสธว่านางสาวปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้งไม่ได้ติดเชื้อโควิดในเรือนจำ ก่อนมาแพร่เชื้อให้คนในครอบครัว ทำให้เห็นว่ามีการบิดเบือนข้อมูล และปิดบังข้อเท็จจริงซึ่งความจริงแล้วในทัณฑสถานหญิงกลาง มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก แต่กลับถูกปกปิดข้อมูล นายสมยศกล่าวอีกว่า วันนี้ในฐานะตัวแทนกลุ่ม จึงขอเรียกร้องให้แก้ปัญหาในเรือนจำ สิบ ข้อ คือ หนึ่ง ให้กระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์เปิดเผยข้อมูลการแพร่ระบาดอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งหากไม่มีข่าวนักโทษแกนนำการเมืองติดเชื้อ สาธารณชนจะไม่มีวันทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเรือนจำ สอง ส่งบุคลากรสาธารณสุขมาช่วยควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อในเรือนจำ ดีกว่าค่าโทษเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ และเพิ่มเบี้ยเลี้ยงเจ้าหน้าที่ควบคุมนักโทษ เพราะได้ทำงานล่วงเวลาและเสี่ยงภัยในการปฏิบัติหน้าที่ สาม ลดความแออัดในเรือนจำจากจำนวน สามแสน รายให้เหลือ สองแสน ราย หรือติดกำไล อี เอ็ม ผู้ต้องขังกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุและผู้พิการป่วยจิตเวช รวมทั้งจ่ายเงินชดเชยเยียวยาผู้ติดเชื้อในเรือนจำ โดยคำนวณตามอัตราประกันภัยทั่วไปจากการติดโควิด สิบเก้า เพราะมาจากความบกพร่องและไม่ได้ประสิทธิภาพในการป้องกันโรคของหน่วยงานรัฐ สี่ ให้เปิดเผยความจริงและรายละเอียดการแพร่ระบาดในเรือนจำให้ญาติผู้ต้องขังและสาธารณชนรับทราบ รวมทั้งจัดให้มีการสื่อสารเยี่ยมญาติทางออนไลน์ให้นักโทษทุกคน ห้า จัดหาวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่และนักโทษโดยเร็ว หก ประสานงานให้ศาลยุติธรรมให้ประกันตัวผู้ถูกกล่าวหาทุกรายแทนการสั่งคุมขังให้ตำรวจทำการสอบสวนตามกระบวนการปกติหลีกเลี่ยงการขอฝากขัง เจ็ด จัดสวัสดิการพื้นฐานสำหรับผู้ถูกกักกันโรค เช่น การแจกหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ หรือของใช้จำเป็นสำหรับผู้หญิง คือผ้าอนามัยให้เพียงพอ และปรับปรุงคุณภาพอาหาร แปด กรณีผู้ต้องขังที่ติดเชื้อที่รักษาอยู่ในห้องขัง ให้ส่งตัวไปรักษายังสถานพยาบาลอื่นๆ เพื่อลดความแออัดของผู้ป่วยในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เก้า จัดการสาธารณูปโภคให้เพียงพอ เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา และผ้าห่มนอน และ สิบ จัดยารักษาโควิดให้เพียงพอกับผู้ป่วยในเรือนจำ รวมทั้งอำนวยความสะดวก การปล่อยตัวนักโทษที่ติดเชื้อ และติดตามผลหลังการปล่อยตัวไป ด้านนางสาววรรณวลี เปิดเผยว่า อยากให้ทางเรือนจำได้มีการให้ความรู้แก่ผู้ต้องขัง รู้วิธีป้องกันเชื้อโควิด เพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน อีกทั้งทราบว่าหน้ากากอนามัยมีไม่พอใช้ บางคนต้องนำมาซัก และนำกลับมาใช้ใหม่ จึงอยากให้ราชทัณฑ์แจกสิ่งของจำเป็นเพียงพอแก่ผู้ต้องขังทุกคน ส่วนทางนายเอกชัยกล่าวว่า ตนเชื่อว่ากรมราชทัณฑ์มีการปกปิดข้อมูลการเสียชีวิตของโควิด เพราะปกติในเรือนจำจะมีการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆ จึงอยากให้เปิดเผยว่ามีผู้ป่วยหนักหรือน้อยจำนวนเท่าใด นอกจากนี้อยากให้เปิดเผยผู้ติดโควิดในเรือนจำอื่นๆ นอกเหนือจาก สิบสาม เรือนจำที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม การแพร่ระบาดเชื้อในเรือนจำ คาดว่ามีมานาน แต่ทางกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรม กลับไม่นำเสนอข้อเท็จจริง เพื่อให้ผู้ต้องขังระวังตัว จนเกิดการระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ จากประสบการณ์ที่เคยถูกคุมขังและรับทราบข้อมูลจากผู้ต้องขังในคดีการเมืองด้วยกันพบว่าในเรือนจำสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยต่อการรักษาผู้ป่วยเนื่องจากยังมีความแออัดขณะที่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจเปิดเผยว่าตนได้รับมอบหมายจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้แทนรับเรื่องเพื่อไว้พิจารณาซึ่งมีหลายข้อที่น่าสนใจซึ่งตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมารับตำแหน่งได้พยายามแก้ปัญหาในเรือนจำมาตลอดทั้งเรื่องคุณภาพอาหารหรือลดความแออัดและดูแลผู้ต้องขังที่หลากหลายคดีในภาพรวมไม่ใช่เพราะคดีการเมืองกระทั่งมีการแพร่ระบาดโควิดในเรือนจำซึ่งก็ยอมรับในข้อบกพร่องที่ต้องใช้เวลาและที่สำคัญคืองบประมาณการสนับสนุนแต่จะเร่งแก้ไขโดยด่วน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ